สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคย และหนังเรื่องนี้มีชื่อภาษาไทยว่ารักเลขคี่ เมื่อเธอแอบเล่นชู้กับคนรักของสามี ถ้าทุกคนรู้สึกงงกันแล้ว งั้นเราก็มาเริ่มรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องรบกวนทุกคนโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าทุกคนกดกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ คลิปนี้เราก็มีการ์ดจอมือ 2 มาแนะนำท่านใดที่กำลังมองหาการ์ดจอมือ 2 สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ในแอปพลิเคชัน Shopee คลิกลิงก์เพื่อดูสินค้าใต้ช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ตัวหนังเปิดมาที่งานเต้นกลางแจ้ง ชายคนนี้เขามีชื่อว่าไลนะครับ ไลได้เข้าไปช่วยเหลือบูโน่ที่โดนโจรวิ่งราวทำร้าย ผมเนี่ยจะเรียกบูโน่ว่าพระเอกนะครับ ต่อมาไลได้พาพระเอกมาพักฟื้นที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งภายในตัวบ้านเนี่ยก็เต็มไปด้วยวัยรุ่นมากมายเลยนะครับ จากนั้นไลก็ได้ถามถึงแฟนของพระเอก พระเอกเนี่ยจึงบอกไปว่าเขาคบกับแฟนมาถึง 3 ปีแล้ว และวันเนี่ยเขาจะต้องไปพบพ่อแม่ของแฟนด้วยนะครับ ภาพได้ตัดมาที่คาร่าผมเนี่ยจะเรียกเธอว่านางเอกนะครับ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็เป็นห่วงที่ติดต่อกับพระเอกไม่ได้ ไม่นานพระเอกเนี่ยก็ได้โทรเข้ามา เขาอธิบายถึงเหตุผลที่ไม่สามารถไปพบเจอพ่อแม่ของนางเอกได้ นางเอกเนี่ยก็เข้าใจพร้อมกับบอกให้พระเอกเนี่ยรักษาตัวไปก่อน หลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้บอกไลว่าเขาขอพักที่นี่สักหนึ่งคืน ไลที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยจึงยอมยกเสื้อให้กับพระเอกหนึ่งตัว ระหว่างที่พระเอกกำลังเปลี่ยนเสื้อเนี่ยไลก็ได้จ้องมองพระเอกอยู่ตลอดเลยนะครับ พอตกดึกพระเอกเนี่ยก็ได้เผลอหลับไป และดูเหมือนว่าไลกับแฟนสาวที่มีชื่อว่ามาเรียเนี่ยจะเอ็นดูพระเอกเอามากๆเลยนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าของบ้านตัวจริงเนี่ยก็ได้กลับมา ทุกคนเนี่ยก็รีบหอบข้าวของหนีกันใหญ่เลยนา ส่วนพระเอกกับไลเนี่ยก็ได้หนีออกมาได้ก่อนที่ตำรวจจะมาจับตัวพวกเขานะครับ ทั้งสองเนี่ยก็ได้ล่ำลากัน แต่ทว่าพระเอกก็ได้ชวนไลไปบ้านพักของเพื่อนนางเอกนะครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้โทรไปขออนุญาตนางเอกเรื่องที่พาไลมาอยู่ที่บ้านเพื่อน โดยอ้างว่าเขาเนี่ยอยากจะตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับ ต่อมาไลก็ได้มาทำแผลให้กับพระเอก พร้อมกับพูดออกมาว่าพระเอกนั้นน่ะเป็นคนสำคัญสำหรับเขา พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยนะครับ ตัดกลับมาที่นางเอกที่กำลังนั่งทานข้าวกับแม่นะครับ ไม่นานพระเอกเนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมกับคำขอโทษที่ผิดนัดเมื่อวานนี้ หลังจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ได้โบ๊ะบ้ากัน แต่ทว่าพระเอกเนี่ยมีท่าทีเร่งรีบ โดยอ้างว่าเขาเนี่ยจะออกไปทำธุระ แต่ทว่าแท้ที่จริงเนี่ยพระเอกได้แอบมาหาไลนะครับ ไลเนี่ยเป็นครูสอนคาราเต้ด้วยนา หลังจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ได้มาเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนานที่ห้องของเพื่อนนางเอกนะครับ แต่ทว่าจู่ๆไลเนี่ยก็ได้เอื้อมเข้าไปเพื่อจะจูบพระเอก ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ถอยออกมาทันพร้อมกับเตือนไลไปว่าอย่าทำแบบนี้อีก ขณะนั้นเองเจ้าของห้องเนี่ยก็ได้กลับมา ไลเนี่ยจึงได้เข้าไปทำความรู้จักกับทั้งสองคน ต่อมาพวกของนางเอกเนี่ยก็ได้รับข่าวดีว่าจะมีนางแบบชื่อดังเนี่ยสนใจมาถ่ายแบบที่สตูดิโอนะครับทุกคนเนี่ยต่างก็ดีใจกันมากจึงนัดกันไปจัดปาร์ตี้นะครับและในคืนนี้ไลก็ได้โผล่มาที่งานปาร์ตี้ด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พามาเรียมารู้จักกับนางเอกทุกคนก็ได้ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานสักพักมาเรียเนี่ยก็มีอาการมึนเมาไลจึงขอตัวพามาเรียกลับไปพักผ่อนแต่ทว่าไลเนี่ยก็ดันลืมหมวกกันน็อกเอาไว้นะครับพระเอกจึงรีบนำหมวกกันน็อกไปให้กับไลแต่ทว่าไลเนี่ยก็ได้เข้าไปจูบที่พระเอกหนึ่งทีทำเอาพระเอกเนี่ยถึงกับอึ้งปนกับความสับสนไปเลยนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกเนี่ยได้นำเสื้อมาคืนให้กับไลทั้งสองได้จ้องตากันสักพักก่อนที่พระเอกเนี่ยจะขอตัวกลับแต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็ดันหันหลังมามองไลอีกครั้งแล้วพระเอกก็ได้ตัดสินใจเดินตามไลเข้าไปในห้องด้วยความลังเลภาพได้ตัดกลับมาที่นางเอกซึ่งเธอเนี่ยกำลังซ้อมถ่ายแบบไม่นานเพื่อนหนุ่มเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกว่าอีก 2-3 ชั่วโมงนางแบบเนี่ยถึงจะเข้ามานางเอกกับเพื่อนสาวที่มีชื่อว่ามาต้าเนี่ยจึงชวนกันไปหาพระเอกที่สระว่ายน้ำนะครับทั้งสองได้นั่งรอกันอยู่เป็นเวลาสักพักแต่มันเนี่ยก็นานจนมาต้าแนะนำให้นางเอกเนี่ยเข้าไปตามหาพระเอกนะครับพอนางเอกได้เดินเข้ามาเนี่ยเธอก็ต้องตกใจอย่างหนักกับสิ่งที่เห็นพระเอกกับไลเนี่ยกำลังมีความสุขกันนะครับนางเอกเนี่ยก็น้ำตาไหลในทันทีเธอเนี่ยวิ่งกลับมาหามาต้าพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เห็นให้กับมาต้าได้ฟังหลังจากนั้นมาต้าเนี่ยก็ได้มาบอกเพื่อนร่วมงานว่าวันนี้นางเอกเนี่ยคงจะไม่กลับมาถ่ายแบบเพราะเธอเนี่ยกำลังเสียใจกับแฟนหนุ่มอยู่ต่อมาพระเอกเนี่ยก็ได้มาพยายามง้อนางเอกซึ่งนางเอกเนี่ยก็รับไม่ได้นะครับพระเอกจึงสัญญาไปว่าจะเลิกยุ่งกับไลนางเอกเนี่ยจึงยอมใจอ่อนและคืนดีกับพระเอกนะครับตกดึกพระเอกก็ได้มาทำตามสัญญานะครับพระเอกเนี่ยก็ได้ขอลาขาดกับไลแล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้กอดกันเพื่อล่ำลานะครับภาพได้ตัดกลับมาที่นางเอกที่กำลังรอคำตอบจากพระเอกนะครับแต่ถ้าว่าพระเอกเนี่ยก็ได้ขอโทษพร้อมกับบอกนางเอกไปว่าเขาเนี่ยรักนางเอกแต่ก็ไม่สามารถตัดขาดกับไลได้นางเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยจึงไล่พระเอกออกไปในทันทีเลยนะครับ วันต่อมาไลกับพระเอกเนี่ยก็ได้มาที่บ้านของมาเรียซึ่งพระเอกเนี่ยก็ยังมีอาการเสียใจอย่างเห็นได้ชัดนะครับไลที่เห็นอย่างนั้นจึงเข้าไปปลอบพร้อมกับมีความสุขอีกครั้งไม่นานไลเนี่ยก็ได้โทษตัวเองว่าทำให้พระเอกเนี่ยต้องทุกข์ใจซึ่งมาเรียที่เป็นแฟนของไลเนี่ยก็ไม่ได้ต่อว่าไลที่เป็นแบบนี้นะครับต่อมาไลได้เข้ามาหานางเอกเพื่อพูดคุยแต่ทว่านางเอกที่อยู่ในอาการโมโหเนี่ยก็เมินเฉยใส่เขานะครับจู่ๆนางเอกเนี่ยก็มีอาการตะคริวกินนะครับไลจึงใช้จังหวะเนี่ยเข้าไปทำให้นางเอกเนี่ยผ่อนคลายนะครับหลังจากนั้นนางเอกเนี่ยก็ยอมพูดคุยกับไลนะครับไลได้ขอโทษที่เข้ามาทำให้นางเอกและพระเอกต้องเลิกกันแล้วเขาเนี่ยก็ได้ให้สัญญาว่าจะหายตัวไปโดยที่นางเอกกับพระเอกเนี่ยจะไม่เห็นเขาอีกแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่านางเอกเนี่ยจะต้องกลับไปคืนดีกับพระเอกตกดึกนางเอกเนี่ยก็ได้ส่งข้อความไปขอให้พระเอกกลับมาอยู่กับเธอ แต่เวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปหลายวันโดยที่พระเอกเนี่ยไม่ตอบกลับมาสักที แล้วมาต้าเนี่ยก็ได้มาหานางเอก พร้อมกับเสนอวิธีทำให้นางเอกเนี่ยลืมพระเอกไปได้ โดยการนำสิ่งของของพระเอกเนี่ยไปทิ้งให้หมด ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ยอมทำตามด้วยนะครับ แต่ทว่าไม่นานพระเอกเนี่ยก็ได้กลับมา นางเอกเนี่ยจึงรีบวิ่งไปที่ถังขยะเพื่อนำของที่ทิ้งไปเนี่ยกลับมาคืนนะครับ แต่มันเนี่ยก็ไม่ทันแล้วนะรถขยะเนี่ยได้ขนของที่ทิ้งออกไปแล้วนะครับ แต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ต่อว่านางเอกพร้อมกับได้ไปโบ๊ะบ้ากันในคืนนั้นนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกเนี่ยก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับพระเอก เธอพยายาม take care พระเอกอย่างเต็มที่ แต่พระเอกเนี่ยก็ดันพูดจากับเธอเนี่ยไม่ดี แถมยังหาว่านางเอกเนี่ยงี่เง่าอีกด้วยนะครับ นางเอกเนี่ยก็มีอาการงอนนิดหน่อย พระเอกเนี่ยจึงเข้าไปง้อพร้อมกับสัญญาว่าคืนเนี่ยเขาจะกลับมาอยู่กับนางเอก ต่อมานางเอกเนี่ยก็ได้บังเอิญได้ยินพระเอกกับไลเนี่ยอยู่ด้วยกัน เธอเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีอย่างรุนแรงจึงกลับออกไปเลยนะครับ แต่ความจริงพระเอกกับไลเนี่ยช่วยกันยกชั้นวางของเท่านั้นนะครับ ตกดึกนางเอกเนี่ยก็มีอาการนอยๆ พระเอกเนี่ยจึงบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนพิเศษสำหรับเขา แล้วหลังจากคำพูดเนี่ยทั้งสองก็กำลังจะโบ๊ะบะกัน แต่ทว่านางเอกเนี่ยก็ได้เห็นชั้นวางของของไลที่พระเอกออกมานะครับ นางเอกเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจแล้วขอให้พระเอกเนี่ยนำมันกลับไปคืน วันต่อมาไลเนี่ยก็จะมาขอโทษเรื่องชั้นวางของนะครับ แต่นางเอกเนี่ยก็ไม่อยากจะคุย เธอเนี่ยรีบเดินออกมาจนลืมโทรศัพท์เอาไว้นะครับ ไลจึงได้นำโทรศัพท์ของนางเอกเนี่ยมาคืนถึงที่ห้อง พร้อมกับชวนทั้ง3คนเนี่ยออกไปทานข้าวด้วยกันนะครับ พระเอกเนี่ยก็มีอาการยึกยักสองจิตสองใจ นางเอกเนี่ยจึงตัดสินใจออกไปกับไลเพียง2คนนะครับไลได้พานางเอกมาซื้ออาหาร พร้อมกับให้นางเอกเนี่ยได้เห็นมุมการใช้ชีวิตของเขานะครับ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ดูจะสนุกไม่น้อยเลยนะครับ หลังจากที่นางเอกได้สัมผัสชีวิตของไลเนี่ย เธอเนี่ยก็รู้สึกให้อภัยถึง 100% เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยนางเอกก็ได้มาบอกกับพระเอกว่าพวกเราทั้ง3คนเนี่ยควรจะออกไปสนุกด้วยกัน พวกเขาทั้ง3คนได้เล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ จนกระทั่งพระเอกเนี่ยได้เผลอไปจูบไลโดยบังเอิญนะครับ นางเอกที่รับไม่ได้เนี่ยจึงย้อนกลับมาหามาต้า เธอเนี่ยเล่าทุกอย่างให้กับมาต้าฟัง ไม่นานนางเอกก็ได้ตัดสินใจย้อนกลับมาหาไลอีกครั้ง แล้วเธอเนี่ยก็ได้ยั่วยวนไลนิดหน่อย ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะมีความสุขด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาหาพระเอกด้วยท่าทีที่แปลกไป ซึ่งในทุกๆวันเนี่ยนางเอกก็มักแอบนัดพบกับไลอยู่บ่อยครั้งนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ไลเนี่ยจะต้องบอกความจริงกับพระเอก เรื่องที่ไลเนี่ยมีความสุขกับนางเอก แต่ไลเนี่ยก็ยังไม่กล้าบอกไปนะครับ วันหนึ่งพระเอกได้ชวนนางเอกออกไปเที่ยว แต่นางเอกเนี่ยก็ได้ปฏิเสธ โดยอ้างว่าเธอนั้นน่ะติดงาน คือที่แท้จริงเนี่ยนางเอกจะแอบมาหาไลแต่ทว่าเธอเนี่ยก็ได้มาพบกับพระเอกที่จะมาหาไลเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองคนนะจึงตกลงว่าจะไปหาไลที่ห้อง แต่ทว่าทั้งสองคนนะก็ต้องตกใจที่ได้เห็นไลกำลังเก็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะหนีนะครับ พระเอกเนี่ยก็พยายามห้ามไลไม่ให้ไปไหน พอพระเอกเผลอนางเอกเนี่ยก็ได้แอบมาหาไลพร้อมกับห้ามไม่ให้เขาไปไหนด้วยนะครับ ไลเนี่ยก็ได้ใช้ให้พระเอกไปชงเครื่องดื่ม เพื่อที่เขาเนี่ยจะแอบไปคุยกับนางเอกนะครับ ระหว่างที่ทั้งสองเนี่ยกำลังจูบกัน พระเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นพอดี เขาโมโหมากจึงย้อนกลับมาที่บ้าน นางเอกเนี่ยก็ตามมาเพื่ออธิบายให้พระเอกเข้าใจนะครับ แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะจนกระทั่งนางเอกเนี่ยเริ่มท้อ เธอเนี่ยจึงขอลาจากพระเอกไปเลยนะครับ ต่อมานางเอกกับไลเนี่ยก็ได้มาอยู่บ้านของมาเรียอีกครั้งนะครับ ขณะที่นางเอกกำลังเสียใจอยู่เนี่ย พระเอกเนี่ยก็ได้โผล่มาทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกัน และได้ตกลงกันว่าจะอยู่ด้วยกันทั้ง3คนนี่แหละ ทางด้านของไลก็ได้บอกกับมาเรียว่าเขาเนี่ยจะย้ายหนีพระเอกและนางเอกไป เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากทำให้ทั้งสองคนต้องมาลำบากใจเพราะเขาอีก หลังจากที่พระเอกและนางเอกโบ๊ะบะกัน พวกเขาเนี่ยก็ได้รู้ว่าในตอนนี้ไลได้หนีไปแล้ว ทั้งสองคนไม่รอช้ารีบตามหาไลในทันที พอได้พบกับไลพวกเขาเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ไลเนี่ยอยู่ต่อ แต่ทว่าไลเนี่ยก็ไม่ยอมตอบพร้อมกับนิ่งเฉย พระเอกและนางเอกจึงตัดสินใจย้อนรถกลับไป แต่ทว่าจู่ๆไลเนี่ยก็เกิดเปลี่ยนใจ เขาได้ตะโกนเรียกให้ทั้งสองนั้นนะหันหลังกลับมา ขณะที่ทั้งสองหันกลับมามองเนี่ยก็ได้เกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ยังดีนะครับที่ทุกคนเนี่ยปลอดภัย ทั้ง3คนได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน พวกเขาได้มีความสุขพร้อมกับเข้าใจความหมายของความรัก ในแบบฉบับที่พวกเขานั้นน่ะต้องการนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสปอยและพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ